ทุกคนช่วงนี้เครียดมากเลยค่ะ เพราะว่าผิวของอุ้มนะคะ กลับมาแพ้แล้วค่ะทุกคน คือมันเป็นทั้งปื้ดแดงการระคายเคืองและผิวคันแบบสิวหัวหนองก็ขึ้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่กำลังเจอปัญหาผิวไม่แข็งแรงหรือว่าแบบว่ามีริ้วรอยต่างๆนะคะ ผิวไม่กระชับไม่เรียบเนียนนะคะ ต้องดูเลยค่ะคลิปนี้เพราะว่าหลังจากที่อุ้มได้แพ้ตัวเซรั่มตัวหนึ่งไปนะคะ ก็อุ้มมาใช้ตัวเซรั่มตัวนี้นะคะ เป็นตัวไหนไปดูกันเลยค่ะ ทุกคนคลิปนี้นะคะ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในช่อง RR rrommanee นะคะ แต่ก่อนอื่นเลยอ่ะอุ้มขอถามเพื่อนๆก่อนว่าณตอนนี้ใครที่กำลังแบบประสบปัญหาผิวก็คือไม่แข็งแรงคือไม่ว่าจะแบบไม่เรียบเนียน เป็นเกิดการอักเสบ เกิดการแพ้ มีสิวหัวหนอง หรือว่าเกิดริ้วรอยต่างๆนะคะ รวมถึงแบบพวกรูขุมขนไม่กระชับอะไรอย่างงี้ด้วยนะ คืออุ้มจะบอกว่าอุ้มก็เจอปัญหานั้นเหมือนกันทุกคนแล้วยิ่งไปกว่านั้นคือเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอุ้มได้ไปทดลองใช้ตัวเซรั่มตัวหนึ่งนะคะ แล้วอุ้มแพ้เซรั่มตัวนั้นเนี่ยเป็นอย่างนี้เลยทุกคน เห็นปะคือมันทั้งแดงทั้งระคายเคือง แล้วก็เกิดการคันนะคะ แล้วก็มีแบบพวกเม็ดหนองๆขึ้นอะไรแบบนี้เนาะ แล้วอุ้มก็ได้หยุดใช้เซรั่มตัวนั้น แล้วประมาณหยุดประมาณวัน2วันนะคะ แล้วอุ้มก็ได้มาทดลองใช้ตัวนี้ค่ะทุกคน ตัวนี้เลยนะคะ เป็นชื่อว่า Ferteera นะคะ Natural Rejuvenating Jelly Serum นะคะหลายๆคนก็คงสงสัยว่าทำไมอุ้มหน้าเพิ่งแพ้แล้วทำไมถึงแบบกล้ามาลองใช้แบบตัวเซรั่มตัวอื่นอะไรอย่างงี้นะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะ แบรนด์เขาเคลมว่าคนที่ผิวบอบบางแพ้ง่ายสามารถใช้ได้ปราศจากสารระคายเคืองต่างๆเลยนะ เพราะว่าเขาเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ แล้วก็ไม่มีพวกแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอม ไม่มีพาราเบนอะไรพวกนี้นะคะ แล้วอุ้มนะคะก็ได้ทดลองให้เพื่อนๆดูเนาะ3วันด้วยกันนะคะ ทั้งเช้าทั้งเย็นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะฮัลโหลทุกคนวันนี้นะคะ เป็นวันแรกนะคะ ที่อุ้มจะทดลองใช้ตัวเซรั่มตัวนี้นะคะ เป็นของ Ferteera นะคะ มันเป็นเหมือนแบบว่าเจลลี่เซรั่มนะคะ ก็คือเมื่อ2วันที่แล้วอุ้มได้ทดลองใช้ตัวเซรั่มตัวของแบรนด์หนึ่งนะคะ แล้วหน้าแพ้ทุกคนเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูเห็นปะ คือหน้ามีความแบบว่าเป็นแบบระคายเคืองแล้วก็แดงๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีสิวขึ้นด้วยแบบนี้เลย เนี่ยก็คือหน้าแพ้นะคะ แพ้ตัวเซรั่มนะคะ แล้วอุ้มก็ได้หยุดใช้นะคะ มาสักประมาณ3วันนะคะ แล้วเดี๋ยวอุ้มจะมาลองตัวนี้นะคะ คือทางแบรนด์เนี่ยเคลมไว้ว่ามันเหมาะสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่าย คือเขาเคลมเลยนะ ว่าคนที่ผิวบอบบางแพ้ง่ายสามารถใช้ได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของแบบว่าลดการอักเสบ ลดการระคายเคืองพวกรอยแดงอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ทำให้ผิวแข็งแรง ช่วยปลอบประโลมผิวนะคะ แล้วก็วันนี้อุ้มจะมาลองนะคะ เป็นวันแรกนะ เดี๋ยวจะมาลองให้เพื่อนๆดูนะคะว่าถ้าอุ้มใช้แล้วว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ไอ้พวกแบบ หน้าที่แพ้อย่างเงี้ยมันจะหายไหมนะคะ เดี๋ยวเราลองไปพร้อมๆกันเลย เดี๋ยวขอทาก่อน อันนี้ก็คือบีบไปแบบนี้เลยนะ เนื้อของเขานะคะ จะเป็นเนื้อแบบว่าเจลลี่เจลลี่อย่างนี้เลยนะ เห็นปะคือมันไม่ได้เหลวแล้วก็ไม่ได้ข้นจนเกินไป แล้วก็กลิ่นเป็นเหมือนแบบว่าธรรมชาติธรรมชาติเหมือนแบบสมุนไพรอะไรเงี้ย ไม่ได้แบบกลิ่นน้ำหอมอะไรนะคะ โอเคทาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามารอดูกันค่ะว่าถ้าอุ้มใช้ตัวนี้เดี๋ยวอุ้มจะทดลองให้ดูนะก็คืออุ้มจะใช้ตัวนี้ตัวเดียวเลยจะใช้ทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะก็คือเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าไอ้หน้าอุ้มอะที่มันแบบระคายเคืองแล้วก็แพ้นะคะผิวจะเป็นยังไงบ้างเวลาที่ใช้อย่างต่อเนื่องนะคะเดี๋ยวเรามารอดูกันอันนี้ก็คือเป็นวันแรกคน เนื้อของเขานะมันจะมีความนุ่มๆอ่ะทุกคนแล้วก็เวลาที่เราทาลงบนผิวใช่ปะไอตัวเซรั่มของเขาอะคือมันจะซึมเข้าผิวเลยนะคะแล้วเนี่ยผิวก็แห้งเลยอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นวันที่2นะคะตอนเช้าเนาะ ก็เป็นคืนของวันที่2แล้วนะคะอันนี้ก็คือเป็นผิวหน้าเดี๋ยวให้ดู คืนวันที่2แล้ว การระคายเคืองนะคะก็ถือว่าลดลงเนาะจากเมื่อวานเนาะ แต่ก็ยังแดงๆอยู่แล้วก็มีสิวขึ้นตรงนี้โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันวันที่3เลย เช้าวันที่3แล้วนะคะที่อุ้มจะใช้ตัวนี้เนาะ ความรู้สึกที่ได้ใช้มาวันเมื่อวานกับวันที่2นะคะรู้สึกว่ารูขุมขนน่ะกระชับขึ้นมากๆเลยนะคะแล้วรู้สึกว่าเวลาตื่นมาผิวหน้ามันจะแบบ มันจะฟูมันจะอิ่มอะทุกคน โอเคค่ะ คืนนี้ก็จะเป็นคืนของวันที่3เนาะอันนี้ก็คือเป็นแดงๆก็คือไปกดสิวมานะคะนี่ โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะมาใช้ตัวนี้กันเนาะ ขอบีบไปบนหน้าเลยนะทุกคน โอเค ก็คือจากที่ใช้อันนี้ใช่ไหมทุกคนคืออุ้มรู้สึกว่ามันช่วยในเรื่องตรงที่แบบหน้าอุ้มแพ้ด้วยนะคือมันทำให้มันเหมือนปลอบประโลมอะมันไม่ได้แบบว่าอักเสบเพิ่มขึ้นหรือว่าแบบว่าคันเพิ่มขึ้นแดงเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่อันนี้ที่เพื่อนๆเห็นว่ามันแดงแล้วก็มีสิวอะไรเงี้ยก็คืออุ้มเพิ่งไปกดสิวมานะคะก็คือจะเป็นประมาณนี้เลยนั่นแหละแต่อุ้มโดยส่วนตัวก็คิดว่าจะต้องใช้ระยะเวลาเนาะแบบนานกว่านี้ถึงจะแบบว่าเห็นผลอย่างชัดเจนเนาะเพราะหลักๆเลยคือเขาจะช่วยให้ผิวว่าแข็งแรงแบบสุขภาพดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็จะเป็นประมาณนี้แต่ที่ชอบมากๆคือรูขุมขนกระชับ โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่อุ้มได้ทดลองเพื่อนดูไปแล้วเมื่อกี้ใช่ไหมที่อุ้มได้บอกว่าทางแบรนด์เขาอะบอกว่าผิวบอบบางแพ้ง่ายสามารถใช้ได้ใช่ปะอุ้มยังชอบในเรื่องของสรรพคุณของเขานะคะหรือแบบส่วนประกอบของเขาที่เขามีนวัตกรรมตัว Green Caviar นะคะ Green Caviar เนี่ยมันคือสาหร่ายพวงองุ่นนะคะเดี๋ยวอุ้มจะขึ้นรูปให้ดูเป็นแบบนี้หลายๆคนน่าจะรู้จักกันอยู่นะคะเพราะว่าเขานิยมทานกันเนาะประโยชน์เยอะมากๆแล้วเจ้าตัว Ferteera Serum ตัวนี้นะคะเขาก็ได้มาเป็นส่วนผสมหลักทุกคนเป็นสารสกัดหลักเลยนะคะที่มันจะช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูซ่อมแซมทำให้ผิวแข็งแรงชุ่มชื้นแล้วก็ช่วยในเรื่องของการแบบกระตุ้นให้ผิวของเราเกิดการสร้างคอลลาเจนลดเลือนริ้วรอยต่างๆนะคะ และอีกอย่างหนึ่งคือเขามีสารสกัดจากน้ำมันรำข้าว น้ำมันรำข้าวเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการปลอบประโลมผิวนะคะ จากแบบ UV อะไรพวกนี้นะคะ แสงแดดที่เราจะต้องออกไปเจอเนาะ แล้วก็ยังมีสารสกัดที่สำคัญคือรากโอ๊ตนะคะ ที่จะช่วยในเรื่องของการลดการระคายเคืองการอักเสบพวก แบบว่าผิวของเราที่ระคายเคืองช่วยปลอบประโลมผิวนะคะ ให้มันชุ่มชื้นอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วคืออุ้มจะบอกว่าหลังจากที่อุ้มได้ทดลองใช้ไป 3 วันนะคะ เนื้อเซรั่มของเขาอะทุกคนคืออุ้มชอบมากๆ เดี๋ยวจะขึ้นแต่เดี๋ยวจะบีบให้เห็น และเนื้อเซรั่มของเขานะคะ ก็คือเป็นเหมือนแบบเจลลี่อย่างนี้เลยนะ เวลาที่ทาคือมันสบายผิวมากๆเพื่อนๆ คือทาแล้วมันแบบเย็นๆ คือมันสดชื่นอะ และกลิ่นของเขานะคะ ก็คือหอมอ่อนๆเนาะ มันเป็นกลิ่นแบบว่าสมุนไพรเป็นสารสกัดของเขานะคะ ไม่ได้มีกลิ่นน้ำหอมอะไรเลยเนาะ คือตรงเนี้ยอุ้มชอบมากๆนะคะ เพราะว่าใช้แล้วรู้สึกแบบเฮ้ยมันเหมือนแบบมันเป็นสารสกัดทางธรรมชาติอะเฮ้ยมันดีต่อใจอะทุกคนมันเป็นแบบนั้น แล้วคือเนื้อของเขาว่าซึมไว้มากๆเนี่ยแห้งแล้ว อันนี้นะคะที่อุ้มชอบเนาะ แล้วอุ้มจะบอกว่าจากที่อุ้มได้ทดลองใช้ 3 วันใช่ปะผลลัพธ์อะมันอาจจะไม่ได้เห็นผลมากขนาดนั้น แต่อุ้มจะเห็นผลในเรื่องของรูขุมขนกระชับตั้งแต่วันที่ 2 นะคะ คืออุ้มทาตอนกลางคืนใช่ปะแล้วตื่นมาคือรูขุมขนกระชับอย่างเห็นได้ชัดอะคือหน้ามันรู้สึกแบบมันเต็มขึ้นอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเป็นในเรื่องของแบบผิวหน้าไม่เรียบเนียน พวกแบบการระคายเคืองรอยแดงต่างๆอะไรก็ยังไม่ได้เห็นผลนะคะ เพราะว่ามันเป็นระยะเวลาสั้นๆอย่างน้อยที่อุ้มได้ทดลองแล้วอุ้มก็ได้ใช้ตัวเซรั่มตัวนี้นะคะ ใช้อย่างต่อเนื่องมาจนถึงตอนนี้เลยนะคะ แล้วก็ใช้ควบคู่กับเซรั่มตัวอื่นด้วยนะคะ จากที่อุ้มได้ทดลองให้เพื่อนๆดูไปเนาะ คืออุ้มจะบอกว่าอยากแนะนำมากๆ เพราะว่าตัวนี้หลักๆเลยอะช่วยซ่อมแซมทำให้ผิวแข็งแรงฟื้นฟู เนี่ย3สิ่งนี้นะคะ เป็นคุณสมบัติหลักของเขาเลยนะคะ ซ่อมแซมฟื้นฟูทำให้ผิวแข็งแรงเนี่ยทุกคน คือแล้วมันเป็นพื้นฐานของผิวสุขภาพดี เวลาที่เราผิวสุขภาพดีใช่ป่ะปัญหาแบบผิวต่างๆก็จะไม่ตามมา เซรั่มตัวนี้นะคะ อุ้มอยากให้เพื่อนๆใช้นะอย่างต่อเนื่องนะคะ เพื่อผลลัพธ์ที่ดีนะคะ แล้วก็เห็นผลอย่างมีประสิทธิภาพเนาะ และถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ เซรั่มตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 899 บาทนะคะ 15 มิลนะคะ แต่ก่อนอื่นคือแบรนด์เขาจัด Promotion บ่อยมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลด 50% ซื้อ 1 แถม 1 เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูที่ Facebook Page นะคะ Ferteera หรือว่า Line @Ferteera ได้เลยนะคะ เดี๋ยวอุ้มจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้เนาะ แล้วเดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้ description ด้วยนะคะ เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดูเลือกซื้อกันได้เลย แล้วเขายังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกนะ ไม่ว่าจะเป็นนอกจากตัวเซรั่มแล้วใช่ปะยังมีตัวโลชั่น มีตัวสบู่นะคะ เยอะแยะมากมาย เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้เลยนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะทุกคน และถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อยากให้อุ้มมาทดลองใช้ให้ดูนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้อุ้มด้วยนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝาก Ferteera ไว้ด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย